ในเรื่องเกี่ยวกับที่ดินนั้น ซึ่งเจ้าของจะต้อง หวงแหนเข้ามาทำประโยชน์ อยู่ตลอดหากปล่อยทิ้งไว้ ซึ่งอาจจะมีบุคคลอื่นเข้ามาแย่งกันครอบครอง แย่งกรรมสิทธิ์ได้ ถ้าเป็นที่ดินมีโฉนดนั้นหากมีบุคคลอื่นเข้ามาแย่งกันครอบครองเข้ามาทำประโยชน์เขาแสดงความเป็นเจ้าของเกินสิบปีเขามีโอกาสที่จะเป็น มีกรรมสิทธิ์เขามีโอกาสที่จะร้องขอครอบครองปรปักษ์ได้นะครับแต่หากที่ดินนั้น เป็นที่ดินนสสามสกหนึ่งหรือ เป็นที่ดินมือเปล่า บุคคลอื่นหากจะเข้ามาแย่งกันครอบครองกันทำประโยชน์ได้หากเกินหนึ่งปีซึ่งเจ้าของไม่เข้ามาดูแลปล่อยทิ้งร้างเอาไว้ และมีคดีเกิดขึ้น ซึ่งเจ้าของอยู่ทางจังหวัดเจ้าของเพิ่งมาซื้อที่ดินแปลงนี้ ในปีหกสิบสอง สองห้าหกสองนะครับ เมื่อซื้อแล้ว เจ้าของก็นานๆถึงจะเข้ามาดูแลครั้งหนึ่ง หลังจากนั้น อยู่อยู่ๆก็มีจำเลย ซึ่งเข้ามา ในที่ดินแปลงนี้เข้ามาปลูกต้นปาล์มและก็สร้างกระท่อม แล้วก็ได้สร้างรั้ว แสดงแนวเขตว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของตน ซึ่งเจ้าของที่แท้จริงที่เพิ่งซื้อมานั้น ก็ได้มาเห็นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หลังจากตนเองซื้อมา ไม่กี่เดือนว่าจำเลยนี้เข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง โดยเข้ามาทำประโยชน์ ปลูกกระท่อมแล้วก็ ทำรั้ว แสดงอาณาเขต แต่เจ้าของที่ดิน ไม่ได้ไปแจ้งความ ในขณะที่เห็นเหตุการณ์ในขณะนั้นและก็รู้ว่าจำเลยนั้นเป็นคนเข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง ปล่อยให้ให้เรื่องราวนี้ ผ่านไปสองปีเพิ่งไปแจ้งความ ที่สถานีตำรวจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตำรวจก็ดำเนินคดีในข้อหาบุกรุก เรื่องนี้ก็มีการต่อสู้คดีกัน จำเลยก็ได้ให้การต่อสู้ว่าตนเองนั้น ได้เข้ามาครอบครองตามประโยชน์แสดงความเป็นเจ้าของ ตั้งแต่ปี สองห้าหกสอง จนปัจจุบันก็ปี สองห้า หกสี่ โจทก์ซึ่งเป็นผู้เสียหายก็ได้ เบิกความตอบ คำถามว่าตนเองนั้นหลังจากที่ซื้อมาก็ไม่กี่เดือน ก็ได้เห็น ว่าจำเลยนั้นเข้ามา ปลูกสร้างปลูกต้นปาล์มปลูกกระท่อมแล้วก็สร้างรั้ว เพื่อเป็นอาณาเขตแต่ตนเองก็ได้เข้าไปห้ามจำเลยแล้วว่าจำเลย ให้จำเลยรื้อถอน ทุกสิ่งทุกอย่างแต่จำเลยก็ เพิกเฉยแล้วก็โต้เถียงว่าที่ดินแปลงนี้เป็นของเขา ผู้เสียหายเพิ่งไปแจ้งความปี หกสิบสี่ ระยะเวลาที่ผู้เสียหายนั้นได้ทราบว่า จำเลยได้เข้ามาบุกรุกในที่ดินของตนเอง ซึ่งการบุกรุกในที่ดินของตนเองนั้นเป็นคดีที่ เป็นคดีที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวและสามารถที่จะยอมความได้ ซึ่งสิทธิที่จะนำคดีไปฟ้องร้องต่อศาลหรือแจ้งความดำเนินคดีต่อพนักงานสอบสวนนั้นจะต้องกระทำภายในสามเดือนนับแต่ตนเองรู้ว่า ใคร เป็นผู้กระทำความผิดและมีการกระทำความผิด แต่ผู้เสียหายได้รู้ว่าจำเลยนั้นได้บุกรุกและมีการกระทำความผิดจริงแต่ผู้เสียหายได้ไปแจ้งความ ซึ่งเป็นระยะเวลา เกือบสองปีคดีนี้จึงขาดอายุความ นะครับก็แปลว่าคดีนี้ได้เกิดขึ้น ผู้เสียหายซึ่งเป็นเจ้าของตัวจริงนะครับ ตั้งๆที่ตนเองเข้าไปเห็นว่าจำเลยนั้นเข้ามาบุกรุกเข้ามาปลูกเข้ามาทำประโยชน์เข้ามา สร้างรั้วในที่ดินของตนเองแต่การปล่อยปละละเลย หรือ ไม่สนใจ ในเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพิ่งมาจุดคิดมาว่าเออเราต้องแจ้งความดำเนินคดีกับ คนที่บุกรุกมา ต้องให้ติดคุกติดตารางให้ได้แต่เพิ่งไป ดำเนินคดีแจ้งความบุกรุก ในปีที่สองแล้ว ซึ่งการแจ้งความบุกรุกนั้น จะต้องแจ้งนับแต่ตนเองได้รู้ได้เห็น และได้ทราบว่าใคร ภายในสามเดือนนับแต่วันที่รู้เห็นทราบนะครับคดีที่ขาดอายุความศาลก็พิพากษายกฟ้องจำเลยไม่ได้บุกรุกในที่ดิน ของผู้เสียหาย ในคดีอาญา ส่วนในคดีแพ่ง นะครับคดีนี้ผู้เสียหายก็แจ้งความเฉพาะข้อหาบุกรุกอย่างเดียวส่วนในคดีแพ่งก็ต้องไปต่อสู้กันอีกว่า จำเลยนั้นได้ครอบครองทำประโยชน์แสดงความเป็นเจ้าของในที่ดินของผู้เสียหายเกินสิบปีหรือไม่เขาจะได้กรรมสิทธิ์ อย่างไรหรือไม่นะครับต้องติดตามกันต่อไป ส่วนในเรื่อง ที่ดินซึ่งเป็นนสสาม หากเจ้าของปล่อยปละละเลยเกินหนึ่งปีและมีบุคคลอื่นเข้ามา ทำประโยชน์เข้ามาแย่งกันครอบครอง หากเกินหนึ่งปีแล้วผู้ที่ครอบครองผู้ที่ทำประโยชน์เขาก็ได้มีสิทธิครอบครอง สิทธิทำประโยชน์เขาไม่ได้มีความผิดในข้อหาบุกรุกนะครับ หากเจ้าของเห็นว่า มีบุคคลอื่นเข้ามาบุกรุกในที่ดินนสสามของตนเองนั้นตนเองก็ต้องรีบแจ้งความ ภายในระยะเวลา สามเดือนนับแต่ทราบแต่หากเกินหนึ่งปีแล้วก็ความผิดข้อหาบุกรุกก็ไม่มีนะครับจะต้องมีการฟ้องร้อง ต่อสู้กันไปในคดีแพ่งแสดง ความเป็นเจ้าของแสดงความเป็นสิทธิ ครอบครองสิทธิทำประโยชน์นะครับฝากไว้ด้วยนะครับหากถ้ามีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน ไม่ว่าจะเป็นโฉนดนสสามหรือสกหนึ่งหรือที่ดินซึ่งไม่มี ที่ดินมือเปล่านะครับไม่มีเอกสารสิทธิ์ หากมีปัญหารีบไปปรึกษาทนายความที่ท่านรู้จัก แต่ถ้าไม่รู้จักทนายคนใดโทรมาทนายณัฐ เมืองนครยินดีให้คำปรึกษาครับสวัสดี
Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you. Let me take you far away. You'd like a holiday. Let me take you.